วันนี้จะมาพาทำเมนูอร่อยจากเอโร่ติมซำเป็นซุปขนมจีบหมูสับน้ำใสกินคู่กับซาลาเปาหมูสับปิ้งนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราไม่ต้องทำขนมจีบเองให้ยุ่งยาก โดยเขาจะใช้เอโร่ขนมจีบหมูสับแบบแช่แข็งถุงนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่นะคะ เขาปรับให้แป้งมีความบางมากขึ้น แต่ว่ายังคงความแน่นของไส้พร้อมกับปรับรสชาติให้กลมกล่อมและเนื้อสัมผัสมีความ chunky กินแล้วได้เนื้อเต็มๆนำไปลวกให้พอร้อนดีนะคะสะเด็ดน้ำเอาไว้ ต้มน้ำให้เดือดอีกครั้งหนึ่งเราจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปเล็กน้อยตามด้วยน้ำซุปเข้มข้นแล้วก็หมูสับปั้นก้อนลงไป ปรุงรสชาติเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียว และผักที่กินเคียงเนี่ยก็จะเป็นแครอทลวกกับผักกวางตุ้งค่ะนำไปลวกเล็กน้อย ที่เหลือก็แค่จัดจานเสิร์ฟพร้อมกับโรยกระเทียมเจียว มาต่อกันที่เอโร่ซาลาเปาไส้หมูสับเขาปรับสูตรใหม่ให้แป้งมีความนุ่มเบาปริมาณไส้เต็มคำและรสชาติเนี่ยก็มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ทำง่ายมากๆใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยจี่ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีสีน้ำตาลสวย แค่นี้เองแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอร่อยจากเอโร่ซุปขนมจีบหมูสับน้ำใสกินคู่กับซาลาเปาหมูสับปิ้ง อร่อยฟินอิ่มท้องสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนเอโร่ติ่มซำการันตีความอร่อยโดยเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กของประเทศไทย มีถึง 6 อย่างด้วยกันทั้งซาลาเปาหมูสับซาลาเปาหมูแดงซาลาเปาไส้ครีมขนมจีบไก่ผสมกุ้งฮะเก๋ากุ้งและขนมจีบหมู ราคาเริ่มต้นที่ 119 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขา